สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับหากินเที่ยวบ้าน BYรุ่งทวีครับมื้อนี้ช่วงเช้าครับนี่ พระอาทิตย์กำลังขึ้น พาพี่น้องมาเบิ่งอาหารด้วงครับ มื้อนี้อยู่ลานมัน ใหญ่โตมาก บรรยากาศช่วงเช้าครับ พาเกษตรกรมาดูอาหารด้วงนะครับ เลี้ยงด้วงมะพร้าวนะครับแต่เลี้ยงด้วยกากมันเพื่อลดต้นทุนนะครับ ต้นกำเนิดด้วงมะพร้าวก็มาจากภาคใต้ครับที่เขาใช้
Okay.
สาคูในการเลี้ยงแต่ตอนนี้ ก็ ขยับเข้ามาสู่ภาคกลางภาคอีสานหลายนะครับ เป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้และก็บ่ยุ่งยากบ่ต้องเหนื่อยในการดูแล ก็เลยพาพี่น้องมาดูมาศึกษาในเรื่องของอาหารด้วง ว่าเราใส่อิหยังนี่ครับพี่น้องอาหารด้วงของเรา ตอนนี้ใส่ ทางฟาร์มใส่ กากมันตากแห้งนะครับนี่กากมันจังซี่เลยครับพี่น้อง ที่เราใส่อยู่เนาะ ตอนนี้มีบริการ ส่งให้สมาชิกหรือลูกค้า ทั่วไปครับสามารถสั่งได้นี่ครับ เตรียมไว้แล้ว ถุงสวยๆ ถุงละ16โลครับราคา200บาทนะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจสามารถสั่งเข้ามาได้นะครับเนาะ บรรจุแบบนี้เลยนะครับ มี เย็บปากถุงให้เรียบร้อย หากสนใจสั่งเข้ามาได้ครับ กากมันตากแห้ง จังสีเลยครับ หรืออยากสนใจอยากสอบถามข้อมูลในการเลี้ยงก็ สามารถทักแชทเข้ามาได้นะครับเนาะ เลยเอา อาชีพ ง่ายๆสะดวกสบายบ่ยุ่งบ่ยากในการ ทำมาแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกร คนหรือคนบ้านเดียวกัน FC ของหากินเที่ยวบ้าน BYรุ่งทวีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มีฟาร์มนะครับอยู่ แล้วก็เลี้ยง ขายเหมือนกัน ก็เลย มาแบ่งปันพี่น้องนะครับในช่วงเช้านะครับตอนนี้มาเอาอาหารครับ อยู่ลานมัน ถ้าขุนเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็สามารถขายได้ในราคาที่ดีนะครับกะละมังหนึ่งก็ ตกอยู่ประมาณ500-600นะครับถ้าพี่น้องเฮ็ดหลาย ก็เพิ่มมูลค่านะครับถ้าเฮ็ดเป็น100กะละมังสามารถออกจำหน่าย ต่อเดือนเดือนละ100กะละมังก็ รายได้ก็สิเข้ามาประมาณเดือนละ 5-6 หมื่นนะครับ ถ้าผลิตพ่อแม่พันธุ์ถ้าเป็นตัวด้วงก็ โลละ100ถึง130นะครับท้องตลาดที่เราขายกัน นะครับ ลงทุน1กะละมัง ไม่เกิน20 บาทต่อกะละมังครับ ก็กำไร มากทีเดียวนะครับ ก็เลย มาแนะนำ ให้พี่น้อง ได้รู้ นะครับ เพื่อ เป็นอาชีพ เสริม ในการสร้างรายได้นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ ลาพี่น้องไปก่อนครับกับบรรยากาศช่วงเช้าพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ ตื่นเช้าได้งานหลายพี่น้องตื่นสายได้งานหน่อยครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพบกันคลิปหน้านะครับหากินเที่ยวบ้านบายรุ่งทวี ฝากพี่น้องไลค์ฝากพี่น้องแชร์ให้แน่นะครับเนาะ แล้วก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดครับเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ไปแล้วครับลาไปด้วยบรรยากาศลานมันครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้วม่วนแล้วกะอย่าอยู่ซื่อๆกรุณากดติดตาม กด Subscribe ให้นำแน่เด้อพี่น้อง